อ่าครับเรา คลิปในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการ ดึงแขนนะครับขึ้นหายใจเหมือนเดิมแต่เราจะใช้สองแขนสลับ นะครับสองแขนสลับดึงข้างที่ไม่ถนัดก่อนนะครับดึงข้างที่ไม่ถนัดก่อน ดึงข้างที่ไม่ถนัดดึงแล้วก็เหวี่ยงมาจับปุ๊บพอเหวี่ยงมาจับแล้วให้เรานะครับเป่าลมหมุนหน้านะครับเป่าลมหมุนหน้านะครับแล้วดึงแขนตามอวกาศ แล้วก็เหวี่ยงแขนกลับมาจับนะครับข้างที่ไม่ถนัดให้เรามองพื้นตรงๆนะครับมองพื้นตรงๆไม่ต้องหมุนหน้าขึ้นหายใจนะครับพอข้างที่ถนัดแล้วเราค่อยดึงแขนหมุนหน้าขึ้นหายใจนะครับอ่า เราเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามา ดูวิธีการทำเลยนะครับ อ่าพร้อมนะครับ พร้อม การออกตัวเหมือนเดิมจับสองมือนะครับจับคีย์บอร์ดสองมือนะครับอ่าแล้วก้มหน้าถีบขอบสระนะครับแล้วเตะขานะครับก่อนขึ้นที่ พร้อมนะครับหนึ่งสองอ๊บ อ่าเห็นไหมครับ เราใช้อุปกรณ์โดยการใช้ชิปบอร์ดนะครับนะครับเราก็ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจนเกิดความชินนะครับโอเคครับ